สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยนะครับวันนี้เริ่มต้นที่ผ้าป่าหวยฮานอย3รอบเช่นเคยนะครับ 17 นาฬิกาวันนี้หวยฮานอยพิเศษเด่น8รอง6จับคู่2ตัว80 81 82 85 06 16 26แล้วก็56นะครับ 18 นาฬิกาหวยฮานอยปกติเด่น9รอง1นะครับจับคู่2ตัว95 92 94 97 21 51 61แล้วก็71นะครับปิดท้ายด้วย19นาฬิกาหวยฮานอย VIP วันนี้เด่น2รอง1จับคู่2ตัว25 26 27 29 41 61 71แล้วก็91นะครับ ไปต่อที่ข่าวเด็ดเลขดังหวยรัฐบาลไทยนะครับกล้วยประหลาดไม่มีลำต้นออกลูกแปลก ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับฮือฮาพบต้นกล้วยประหลาดออกลูกแปลกโดยไม่มีลำต้นนะครับเชื่อกันว่าเกิดมาให้โชคชาวบ้านแห่มาขอโชคและก็พากันตีเป็นเลขต่างๆนานานะครับและตัวเลขที่ได้มาก็คือ480278แล้วก็2ตัว18นะครับและปิดท้ายด้วยสถิติหวยที่ออกวันอังคารนะครับซึ่งงวดนี้หวยรัฐบาลไทยจะออกตรงกับวันอังคารและเลขที่ออกบ่อยมากที่สุดก็คือ6454นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยเลขเด็ดหวยดังลาไปก่อนสวัสดีครับ